ไอ้บ่ทันครับยานี่ อืม ครับ
โอ้ยมาอีกแล้ว
บอนอยู่หนาสะดุ้งพี่น้องคุณ
เอาอีกสักสองสามกุ้มนะคะเพิ่นยุ่งยุ่งยุ่งอยู่ดอกค่ะพี่น้องเอากระดักเอาค่ะ
เลยแล้วครับพี่น้อง ทันปะทันปะ
เห็นปะ เห็นปะ เผลอแป๊บเดียว กินน้ำจังค่ะ <laughs> น้ำบ่ไหลเพิ่นจ้ะต้องมาเบิ่ง ออกมาจะใส่กุ้มนั่นล่ะ
ออกมันจะไปหยาในสะดุ้งบูบูบูไปเลย
มันกุ้มใหญ่ดิเนี่ยเนาะ
กุ้มใหญ่อยู่ แต่มันออกสะดุ้งเธอ ไปครับพี่น้อง
เราก็ไปเห็นหมู่เพิ่น
พี่น้องมึงครับเพิ่นจอบเพิ่นจอบพุ่นนะมาเตรียมสะดุ้งพุ่นเลยครับไปแล้วเธอออกแล้วเอาแม่เธอ
เนาะ
บ่วะ
เอาแล้วก็เขา
ยก
อืม อืม
บ่เขาอีหลี
อืม
นี่แต่เสียวเพิ่น
เห็นกุ้มหนึ่งอยู่เปียเถอะ
กูมึงใส่
กุ้มหนึ่งอยู่ทางเปีย
มาเป็นหมู่ เธอทีมไปนอกเลยนึงนะเธอเธอทีมมาฟังไปงานเลยนึง ไปครับพี่น้อง พี่
มึงค่ะ
ไปงานพี่
คุณนะ
ใส่หมูเพิ่นเลยครับเลือกเสื้อเพิ่นเลยเออหันละ ไปครับเอาบ่ อืมอืม
อืม
เสียวเพิ่น
นี่
อืม
อืม มาค่ะ นี่ค่ะ
ใส่เอาเสียวเพิ่นครับพี่น้องเพิ่น
น้องเบิ้งค่ะ ปลาสนิทเดียวล้วนๆเลยเนาะเนาะ
อืม
ปลาขาวก็ได้กุ้มหนึ่งกุ้มหนึ่ง
ไปครับ
นี่ค่ะ
อืมอืม เบิ่งแต่ตากครับพี่น้อง เธอยกมือเนี่ย
ผลงานเขาได้ค่ะ
จักบาทนึงเธอ คนน่ะ
น้อง
ไปครับ เต็มเต็มสะดุ้งเลยนะเต็มเต็มเขาวะ ทันวะ
ทันบ่
ทัน ในแต่หางเพิ่น
นี่ค่ะบาทละสนิทก็ได้หลายเลยเนี่ยพี่น้องรู้นะคะ บาทละสิบบาทละสามวันตัวเนี่ยค่ะ
ไปครับดึแต่มันก็ให้เธอตีตีออกนอกไงนึง
ต่อไป
อืม ครับแม่งอยู่ในสะดุ้งเลยยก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 เลยยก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 เลย ทันบ่น่ะ
อืม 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 อืม
บ่ทันเป็นนี่น่ะ
เห็นเห็นแต่ยวน
ในสะดุ้งเลย
เห็นแต่ยวนในสะดุ้งขอบนี่
โอ้เพิ่นซุ่มเพิ่นซุ่ม ยกเลยง่ายมองครับ
ค่ะ น้ำลงตรงไหนนะเธอเนาะ
อืมน้ำลงแล้วครับบุดเดียวเห็นบ่พี่น้อง ลงแล้ว ยกลงมือเด้อใหญ่มองดูเถอะใหญ่ไปฟังหน่อยนึง
ปลามันบ่ออกมาเห็นบ่
ปลาอยู่ในป่าครับ ยกอีกเถอะ เป็นบ่มาละเป็นบ่ลองครับ
ดูคนเนี่ยเพิ่นบ่ลองอีก
เป็นอยู่ในป่าหญ้าครับ
ใส่จัดการวิธีเด็ด ออกมา บ่ อืม
อืม
แต่ทิ้งน้อยตัวนี้เถอะ
เชียงหน่อย
ว่ามันปลากระเดือโบราณสิ
ไปครับ ยกไหม
อืม อืม กระเดือนี่ อ้าว ตัดฟิวบ่ นี่ตัวนี้
มันติดกับไปครับพี่น้องครับขาสะดุ้งหักแล้วครับ
ดูหักไปพี่น้อง
เพราะว่าสารนะครับ สะดุ้งหมาเนาะ
สะดุ้งมาค่ะค่ะเพิ่นสิให้เฮาไปตึกหาศอกนี่ อืม เก็บสะดุ้งก่อนค่ะ มันยกเอาปากก็ดีอยู่นะนะเถอะ เพิ่นไปเป็นสิเฮ็ดให้ ไป
ไปครับ
เมื่อครัวปากตื้มดอกค่ะ
หอดบ้านครับพี่น้อง
<laughs> สะดุ้งหักค่ะก็เลยบ่ยกต่อดอกพี่น้องเถิงอีกอย่างเนาะค่ะป่าเพิ่นก็ไอแดดฮ้อนหลายเพิ่นก็เข้าห่มค่ะแล้วก็น้ำก็บ่ไหลจังซี่ค่ะแต่ว่าบ่แม่นได้หน่อยๆเด้อค่ะพุ่นน่ะเบิ่งสะสมสิเทสู่เบิ่งเอาน้ำแข็งไปน้ำว่าประเทศได้ป่าหลายป่าที่ว่า
โอ้ยหลายจังเดียว
ว่าค่ะได้หลายเด้อ พุ่นน่ะ เอ้า เลือกใส่ง่ายออกแล้วก็สิขัวเนี่ยพี่น้องขัวเฮ็ดอันนี้ค่ะเฮ็ดตากแดดไว้ ขัวกันนะค่ะปลานี่กระเดือดเด้อค่ะขัวง่ายๆเด้อพี่น้องนี่
นี่
นี่ ตัดหัวปุ๊บออกพุ่นน่ะ เพิ่นสดดี เขาเอาในไปใส่เนี่ยสิเลือกใส่ง่ายเนี่ยนอกนั้นก็สิเฮ็ดปลาแดกคือเก่าค่ะ อึ๊บ ขี้เพิ่นเป็นก้อนแล้วดอกค่ะนี่ <laughs> ขี้ปลาแล้วพี่น้องเนี่ย ก้อนก้อนเลยค่ะ เฮ็ดสมแซ่บแซ่บดิเนี่ย อืม ขั้นสมบ่เถอะมือเนี่ยสดดี ขั้นสมกันนะ นี่ค่ะ อืม
ปลางามครับ
อืม แซ่บๆค่ะ เฮ็ดฝ้าวเฮ็ดเดดสิหมด คันเดดบดอีกอ่ะ นี่สิตากนะคะหัวกับหัวง่ายๆปลากระเดิน แห้งเขาใส่น้ำแข็งไว้นี่เนาะค่ะเนี่ยแขนอุ่นตุนดีดีพี่น้อง หัวง่ายง่าย หาใส่ง่ายเนี่ย สะดุ้งหักซ้ำพี่น้อง ก็ได้เด็ดมาคั่วปลากับพี่น้องนี่แหละค่ะเนี่ย คั่วปลาเฮ็ดปลาแดดเดียวงามงามได้ปลากระเดียว ปลาแดดเดียวก็ยังบ้านได้ทรงเด้อค่ะเพราะว่าทางป่าเพิ่นก็ยังบ้านได้ปีนี้นะ สาพอเสริมไปหามาเสริมก็เฮ็ดปลาแดกค่ะก็ได้เฮ็ดปลาแดดเดียวอันนี้ก็จะเฮ็ดไว้กินน้อยๆ จะเฮ็ดให้ นั่น อืม
อืมจะเสียไหมเธอ
อืม อืม ปลาขาวแพ้ได้ดิน่ะเธอหน่อยๆ
แพ้แล้วเธอ
นี่แต่เบิ่งนะสิแพ้ป่าสู้เบิ่งครับพี่น้องเนี่ย คันเป็นปลาเนาแพ้งามโตซ้ำนี่ แต่ว่าต้องมีกับเขาด้วยค่ะ มีกับเขาเนี่ยแพ้งาม บ่พี่น้อง นี่ เออเมียละเพศปางหลังขึ้นมาป่ะเถอะ เห็นบ่
อืมนี่งามเห็นบ่ซ้ำนี่งาม
ค่ะเห็นบ่ ซ้ำนี่งามทำไมว่าเฮ็ดได้หมดเนาะค่ะเนี่ย ได้ป่ามาแล้วมีเวลาเฮ็ดเนี่ยพี่น้องเนี่ย เนี่ยสิงามเลยเนี่ยค่ะ ทางบ้านนี่เพิ่นขายโลละสี่ร้อยกะพอซื้อเด้อพี่น้อง พี่น้องจะกินได้จักเดือนบ่เนี่ยค่ะข้าแม่นเพิ่นเฮ็ดหั่นนะเสริมก็สิส่งให้อยู่ดอกค่ะ ในปีนี้เพิ่นบ่ได้ปลา เนี่ย ตัวน้อยๆซ้ำเนี่ย เบิ่งค่ะพุ่นน่ะ
นี่ครับ
อืม เห็นบ่ค่ะเวลาเฮาล้างเพิ่นก็สินี่เอาจังซี่ออกน้ำนี่ นี่ งามบ่เถอะมันเด้
อืมนี่
แพ้ไปหมดซะเนี่ยน้อยๆน้อยๆนี่เนาะ
แพ้เบิดแล้วเธอตากแห้ง
เนี่ย อืมพี่น้องเนี่ยดูค่ะงามปะเสริมเฮ็ดนะพี่น้อง อืม หัวไปก่อนค่ะ นี่ ที่เลือกปลาขาวไว้เยอะปลาขาวเขาได้เท่าไหร่ก็เถอะกุ้มหนึ่งเนาะ
กุ้มบักงี้
กุ้มหนึ่ง
วัวพุ่น
<laughs> ยกวัฏฐานกับฟองนั่นค่ะขันปลาขาวนี่ต้องเฝ้าดึงสะดุ้งขึ้นสูงไว้เด้อค่ะ ให้เพิ่นเต้นรถแบบนี้แต่ว่าคันเพิ่นใส่ไงกว่านี้เฮาบ่ทันเพิ่นดอก อันนี้เพิ่นยังบ่ใหญ่หลาย อืมเปลี่ยนดวงกับเขากันได้อเถอะ กิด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 ดูดิเนี่ยดวงเขา
จริงอ่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวบัดล่างเขาค่อยล่างออก
ล่าง
อืม คันดูขัวเนี่ยพี่น้องปลากระดีปลากระดีแบบนี้ค่ะ ทอดกรอบมักดีๆแล้วทอดกรอบนี่โอ้ แซ่บ นี่จะเสริมกับสิเฮ็ดปลาเด็กน้ำ สิขัดใส่ง่ายไว้พี่เอ ไว้กินค่ะ อืม อืมพี่น้อง
อืม
อ๋อ งามนี่ค่ะเสริมน้ำมักมากปลาขาว มันเพแล้วมันงามดี แค่นี้ เสร็จตัวนี้ค่ะ
เคี่ยวปุ๊บแล้วครับ
ปึ๊บเดี๋ยวสาดเลยปลานี่
อืมยังได้หลายครับพุ่น
ง่ายดี หลายเด้อค่ะ หยอบหยอบหยอบอยู่ปากท่อรถนะค่ะ คันเป็นเพิ่นมีหลายกลุ่มเขาก็ได้หลายกลุ่มนะเถอะนะ
แม่นครับ
เอาจนหมด น้ำบ่ไหลคันเป็นน้ำไหลนี่เพิ่นจะมาหมดมือคือมื้อวานนี่ คันเอามื้อวานนี่ค่อยจะได้เด้อค่ะปลานะน้ำเพิ่นลงเร็ว มื้อนี้เห็นบ่ค่ะหมด
เบิดเลย
พาพี่น้องไปเบิ่งหม่องเก่าหั่นกะน้ำบ่ไหลละกะแม่นหมดเลยบ่สามารถตึกได้ ตึกได้แต่ว่าบ่ได้ปลานะเถอะนะ
แม่น
อืม แบบเพิ่นได้ปลาได้ด้าน มีในร้านน่ะมาควรใส่ให้เสร็จเถอะเนาะเห็ดงามงามด้วยเนี่ยปลาเนี่ย ขาวหัวแข็งค่ะ ปลาน้ำโขงเพิ่นอยากมัน แล้วเสริมเทเทียวนั่นส่งไปให้พี่น้องนะ ตากสองแดดก็ยังเป็นเมียบๆอยู่ค่ะเพิ่นมัน มันหลาย ดูนะ อืม พี่น้องก็สั่งเข้ามาหลายค่ะปลาแดดเดียวเดี๋ยวจะเสริมมีเวลอันหาปลาได้หลายๆกันนะคะสิเฮ็ดได้หลาย แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้ปลา คันกดว่าย้ำได้ปลาบ่แดดซะนี่แหละพี่น้อง
อืม
ถ้าเสริมก็ได้ค่ะถ้าเอามาเฮ็ดกันเสียจิ้มแล้วเนี่ย เอาไว้กินก็กินบ่ไหว คันแดดแดดตั้งแต่พอเฮ็ดเนี่ย ว่าเฮ็ดอันธรรมชาตินี่เนาะค่ะตากกระตากกระแตธรรมชาติบ้านเฮานี่ นี่คันแดดรุ่นนี้ก็โห อืม เธอเห็นปลาซิวอันนี้บ่เนี่ยเธอเนี่ย
เป็นชื่อเนี่ยเพิ่นแปลว่า
เนี่ยปลาซิวเนี่ยเสียบ ปลาซิวกัน อืม ปลาขาวน้อยๆ ที่ว่าเป็นแพเก่งแหละ ผู้เป็นแพ ขอสื่อเพิ่นเด้อพี่น้อง สมัยตะกี้เธอเสริมอันนั้น กับนายหัวดำกินก็ซื้อแล้วจึงสิค่ะ น้อยๆแล้วเพิ่นสิแพ้แล้วเนาะเธอเนาะ
ก็สิเฮ็ดได้ครับ
แล้วเพิ่นสิเฮ็ดได้ดิ น้อยเนาะแต่ว่าแม่ค้าเพิ่นเก่งเนาะค่ะเพิ่นก็กรีดกรึบกรึบกรีดกรึบกรีดกรึบเลยแหละ เฮาก็เป็นแม่ค้าจำเป็นเด้ ปลาแดกสดเสริมงามงามนี่ล่ะ เบิ่ง ตัวน้อย หัวง่ายไงค่ะ ว่าเฮาน้ำแข็งเซล่ะ เย็นๆแข็งๆ ตัดก็ตัดก็เลยค่ะ นี่แหละค่ะถ้าเสริมกับสิขัวป่าไปก่อนเด้อค่ะคลิปนี้กับหาพี่น้องเนาะค่ะไป ไอยกป่ามาค่ะไปตึกสะดุ้งมาเนาะค่ะซึ่งในกับฝากเป็นกำลังใจเสริมแล้วกันในหูดำน้ำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะคลิปนี้เอาไว้สักนี่แหละเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ